กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมเบรกสุดท้ายแล้วนะฮะ M Smart Plus Coffee คุณผู้ชมนะฮะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้ชายแต่คุณผู้หญิงซื้อให้ทานนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ากาแฟเนี่ยในเคเบิลทีวีในโลกออนไลน์เนี่ยขายกันเยอะเข้าใจคุณผู้ชมเลยนะคะแต่ตัวที่แตกต่างนะคะ
อืม
เพราะเขาจะเรียกความเป็นชายให้กลับมาเขาใส่
ครับ
L-arginine นะฮะเขาเรียกว่าจะช่วยในเรื่องของการดูแลฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
เรียกมันกลับคืนมาคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ความหวานไม่ต้องห่วงเราไม่ใส่น้ำตาลเราใช้หญ้าหวาน
ครับ
นะคุณผู้ชมนะกินไปแล้วเนี่ยรสชาติเข้มข้น
ดีมาก
อร่อย
อืม
เรียกมันคืนมาคุณผู้หญิงต้องซื้อนะราคาไม่แพงมี15ซองกล่องหนึ่งราคาเท่าไหร่คะ
กล่องละ350 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษนี่คือหน้าจอแล้วนะครับโปรโมชั่นซื้อ3แถม1ราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ0957184624 0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยขึ้นด้านล่างนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อโฆษณาเข้ามาในรายการเม้าท์มันส์คันปากของเราก็อย่าลืมครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างเช่นเดียวกันนะฮะเบอร์นี้โทรเลยครับ0900899995นั่นเองครับ
ค่ะ อ่ะค่ะต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับชาวเน็ตตาดีแอบถ่ายคลิปพระเอกซีรีส์ดังจูงมือสาวปริศนานะฮะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีกำลังมีผลงานแล้วก็ได้รับชมอยู่ในขณะนี้สำหรับนะฮะคุณไมค์ภาคภูมิอย่างซีรีส์วายนะฮะเรื่องรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักเดอะซีรีส์นะฮะบอกเลยว่ากระแสซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วเอเชียแล้วนะฮะนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยมายยังเป็นทั้งดีเจแล้วก็นักร้องอีกด้วยเรียกได้ว่าความสามารถรอบด้านจริงๆนะครับล่าสุดนะฮะใน
อืม
TikTok ก็ได้มี account หนึ่งได้มีการโพสต์คลิปหนุ่มไมค์ในกำลังเดินข้ามถนนพร้อมจูงมือสาวปริศนาสวมใส่เสื้อสีขาวครับโดยแคปชั่นในคลิประบุว่าทุกคนพี่ไมค์เดินจับมือกับใครอ่ะหลังจากที่คลิปเนี่ยนะเผยแพร่ออกไปไม่นานก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะฮะนี่อย่างที่เราเห็นกันไปเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นตัวจริงนะฮะเพราะคอมเมนต์บางคนบอกว่าหุยพี่แก30แล้วนะมีคนรักก็ไม่น่าจะแปลกหรอก
อืม ถูกต้องค่ะ
แต่เขาเป็นพระเอกเงี้ยมันจะแปลกไหมไม่แปลก
ค่ะไม่แปลกค่ะ
บอกว่ารักเขาแล้วก็ให้เกียรติเขานะคะเราดูที่ผลงาน
ทำไมโอมไปเดินแถวเยาวราชแล้วไว้ผมยาวล่ะลูก
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้อะ
ไม่ใช่
<laughs> ก็ยูโอมใส่แฮ
ไม่ใช่
เดินกับพี่ไม้
แบบบอกว่าพี่ไมค์จะมีแฟนก็ไม่แปลกหรอกเพราะอายุจะ30 ปีแล้วบอกว่าอินเหมือนซีรีส์ก็คือซีรีส์ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงต้องแยกกันนะจ๊ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ดังมากนะซีรีส์เรื่องนี้นะที่เล่นคู่กับอีกคนหนึ่งที่กำลังจะกลับไปเล่นช่อง3ที่เราเคยอ่านข่าวไปชื่อว่าอาโป
ค่ะ
อะไรสักอย่างนี้แหละเคยดูไหมเรื่องนี้
ค่ะ ไม่เคยค่ะค่ะ
ไม่เคยดูเนาะแต่ว่าเขาจะฉายใน Netflix กันนะฮะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับนางเอกดังดีกว่านี่เพิ่งเลิกแฟนควงพระเอกคู่จิ้นโผล่อยุธยานะฮะเพจเจ๊มอย108ครับออกมาโพสต์เลยซุบซิบซุบซิบแบบนี้ว่าพระเอกนางเอกคู่หนึ่ง
เป็นเป็นนางเอกพระเอกในสังกัดของเจ๊มอยใช่ไหมคะ
ที่เล่นละครด้วยกันความสัมพันธ์มีอะไรในกอไผ่ไหม
กูว่าสังกัดครับเอา
วงในเนี่ยบอกว่าไม่ใช่แค่พี่น้อง
ช่องนี้ของเจ๊แปะ
บอกว่าไม่ใช่แค่พี่น้องถึงขั้นไปหาไปแล้วไปหาสู่ถึงบ้านเลย
หรอ
มีคนเห็นไปมุงมิงกันที่อยุธยาจนตัวนี้นางเอกโสดแล้วจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้หรือเปล่าโดยข้อความทั้งหมดนี้มีดังนี้นะครับตอนเล่นละครด้วยกันเนี่ยก็ไม่อินมากแต่กูชอบพระเอกมากล่าสุดเนี่ยเห็นทั้งคู่ไปอยุธยาด้วยกัน
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
มุ้งมิ้งเชียว
ไปขี่ช้างหรือเปล่า
แต่คิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละแต่วันนี้นางเอกี
รู้ด
แต่นางเอกเนี่ยโสดแล้วเพราะนางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้ก็
อืม
แล้วแต่นะฮะ
มึงอย่าไปอ่านอีเจ๊มอยเยอะ
เฮ้ย
มันเขียนเชียร์ช่องมัน
บอกว่าจริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขาก็รู้กันมานานแล้วว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้องแต่ชอบกันจริงจังถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้าน
อืม
ถ้าเขาจะคบกันจริงก็จะทำใจ
อืมอืม
ไม่รู้ไหมใคร
กูจะรู้ไหมล่ะมึงก็ไปดูช่องนี้สิ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
นี่เพราะมันคำว่าคนเห็นรูปมาแล้ว นี่
โอ้ยใช่หรอก
ไม่ใช่ได้ไงรูปเขาหลุดมาแล้ว
ไม่ใช่
เพราะเขาบอกว่า
เป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมเขาจะมาชอบไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผิดผี
ไม่เกี่ยวหรอก แหม
ไม่ใช่หรอก
บางคนบอกว่ากูก็ลูกพญานาหมื่นมึงจะให้กูเงียบปากหรือนี่บางคนบอกอ่านสองบรรทัด
อืมอ๋อมึงเขียนมึงพูดมาขนาดนี้มึงก็เอาหน้าก็ขึ้นเถอะอีห่า
บอกว่าอ่านสองบรรทัดรู้เลยคิดว่าวันนี้ต้องปรากฏนะฮะบางคนบอกว่าคิดอยู่สองคู่บลปกับกและกนะฮะ
อืม อื
นะฮะสรุปคู่กกหรือคู่บลกับปเดาไม่ถูกละแม่ถ้าคู่สองนี้ฉันให้รักผู้รักเดียวอะไรสักอย่างเนี่ยคอมเมนต์มาเนี่ย
ม อื ม
ทำไมเป็นไปไม่ได้หรอเพราะคนนี้เขาก็ โสดนะ
เป็นไม่ได้หรอก
หรอ ทำไมเขานี่แล้วเขาจะมาชอบไม่ได้หรอ
อืม เพอเจอร์
นะ
เพอเจอร์
แล้วคนนี้มาขอแม่เอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กูกลัว
อุ้ย กลัวไปอีก
เอา ถ้ามึงรู้อย่างที่กูรู้มึงจะเอาไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
กูบอกไม่ได้กูเดี๋ยวกูบอกหลังไมค์
ได้อ่ะได้โอเคตามนี้
อืม
อ่ะจบแล้ว
อืม <laughs> อีนี่รีบจบนะไม่อยากรู้
อ้าวก็อยากรู้ไงก็จะถามในรายการแม่ก็ไม่บอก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 อยู่นั่นแหละ
คัน เออเดี๋ยวบอกอีพวกในเน็ตจะรู้ดีจะไปห่ออีพวกเนี้ย
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวมันเอาไปเฉลยกันไม่ได้ ต้องระวัง
ต้องระวัง
เออ เขาบอกลีลาไม่เท่าไหร่หรอก
น่ะเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกูจะบอกหลังไมค์อ่ะลีลาไม่เท่าไหร่หรอกเริ่มหลุดมาแล้วใหญ่ไหม
อื ม กลางกลาง
กลาง
อืม
แบบ ขี้แบบขี้หื่นไหม ไม่อยากเปลี่ยน
แหมเด็กผู้ชายนะโธ่
ขี้งอไหมขี้งอไหม
ไม่รู้มึงอ่ะ กูไม่ใช่ห้องน้ำกูจะรู้ว่าเขาขี้งอหรือขี้หื่น
แล้วเวลาเขาไปมีอะไรเขาไปขอหรือคนอื่นมาขอเขา
อะไรนะ
เวลาที่เขาจะไปมีอะไรเขาไปดิวเอง
เขามักจะดิวเอง
ดิวเองด้วย
ดิวเอง
จ่ายตังค์ไหม
ไม่
ฟรี
เออ ลูกสาวกินมาเยอะแล้ว
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะนี่ไม่ต้องรอหลังไมค์นะ
อืม
นี่ไม่ต้องรอหลังไมค์เล่าหมดแล้วจบ
ลูกสาวกินมาเยอะแล้ว เพราะเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเขา
ใช่ พระเอกคนนั้นเนี่ยอักษรย่อออ่าง
โอ้ยเยอะนะ อาสอนย่อออ่างเลย
เป็นกระเทย
อุ้ย
ตัวดำๆ
ไม่ใช่อมละหนึ่ง
<laughs> มึงอะไร
ไม่ใช่
มึงเล่นเป็นเรื่องไอ้นี้ไง
เรื่องอะไร
ข้าวนอกนา
โอ้โห รับบทเป็นอะไร
<laughs> ข้าวนอกนาไง <laughs> ที่นันทนาบุญหลงเคยเล่นนะ
พักก่อนเก่ามาก
<laughs> นะคะอ่ะขอบคุณนะคะ M Smart Coffee M Smart Plus Coffee คุณผู้ชมนะกาแฟดีๆซึ่งคนผู้หญิงเนี่ยซื้อให้ผู้ชายนะฮะ ลองดูกล่องนึงก่อนเชื่อพี่นะฮะเรียกความเป็นชายกลับคืนมาบำรุงสุขภาพบำรุงสุขเพศเอ้ยสุขภาพด้วยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้ครับ1กล่องมีนะฮะ15ซองราคากล่องละ350 บาทนะครับแล้วก็นี่นะฮะใครอยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษก็จัดเลยซื้อ3แถม1แบบนี้ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยครับ0957184624
ฮะ
0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนหรือว่าใครนะฮะอยากจะลงโฆษณากับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากนะครับมาวางด้านหน้าแบบนี้เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ0900899995นั่นเองครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ